สำหรับอุปกรณ์นะคะในการถ่ายภาพนะคะ แน่นอนนะคะเราก็ต้องมีมือถือเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นมือถืออะไรก็ได้นะคะที่เราใช้อยู่แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทุนนะคะ ซื้อมือถือใหม่นะคะ มาเพื่อทำการถ่ายภาพโดยเฉพาะ แต่ว่าให้เราเนี่ยนำมือถือที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยค่ะนำมาใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามือถือทุกรุ่นตอนนี้นะคะ ก็สามารถถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ แล้วก็คุณภาพก็ค่อนข้างดีคมชัดมากๆเลยนะคะ แล้วเราใช้ในโซเชียลมีเดียนะคะ คุณภาพเท่านี้ก็คือสามารถที่จะลงไปโพสต์ได้ใน IG ได้ใน Facebook ใน TikTok อะไรเงี้ยสามารถที่จะทำได้นะคะ นอกจากมีมือถือแล้วเนี่ยให้เราเตรียมเรื่องของสินค้านะคะ ที่เราจะถ่ายเนาะมีกระดาษขาวหรือแผ่นสะท้อนแสงหรือแผ่นโฟมต่างๆ ในกรณีที่เราอยากจะให้มีความสว่างมากขึ้นนะคะ หรือว่าลบเงานะคะ แล้วก็มีการเตรียมฉากหลังหรือว่าผ้าสำหรับเป็นพื้นหลังนะคะ รวมถึง prop ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะกับสินค้าที่เราจะถ่ายเนาะแล้วก็เรื่องราวที่เราอยากจะบอกเล่าด้วยนะคะอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการถ่ายภาพนั่นเองนะคะ